โอเคไหม
เรียบร้อยครับ
โอเคไหม
เรียบร้อยครับ
น้องเนยน้องเนย พกอะไรมาในกระเป๋าหน้าขอดูหน่อย
20เหรอ
ไม่มี
อ่ะขอดูหน่อยนะ
อยากเจอหน้าเธอทุกวัน อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม
And action
วุ่นวายปนกับความ
อะไรนะงั้นกระซิบก็ได้ ถ้าพูดไม่ไม่ได้กระซิบกระซิบ แม่เธอมันร้ายเธอมันร้ายรู้ไหมเขากระซิบว่าอะไร ของไม้ค่ะ เธอมันร้ายเธอมันร้ายจริง ไหนไหนไหน เอาจริงๆชื่ออะไรคะขออีกทีหนึ่ง น้องเนยน้องเนยโอเค
มีเนย น้องเนย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับนี้ น่ารักไหมไม่รู้น่ารักไหมไม่รู้3 4
ใครอยากดูอโปกับน้องเนยเต้นขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ Alright music.
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครไม่แย่งเธอไปหัวใจโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอ
ที่ไทย ใจอยู่ที่เธอ เป็นคนประเทศไหนทำไมนะ
โอเคเก่งมากค่ะ สวยมาก
ไม่ต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค Butter bear, butter bear, your buttery best friend Butter bear, butter bear น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
โอเคไหม
เรียบร้อยครับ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 
น้องเน
เนยน้องเนย พกอะไรมาในกระเป๋าหน้าขอดูหน่อย
20เหรอ
ไม่มี
อ่ะขอดูหน่อยนะ น้องเนย
เนยน้องเนย พกอะไรมาในกระเป๋าหน้าขอดูหน่อย
20เหรอ
ไม่มี
อ่ะขอดูหน่อยนะ
เนี่ยเหรอของสำคัญที่น้องเนยพกมา